Stop! Stop! Stop!
และนี่คือเวลาที่ครูถามคำถามและเพื่อนแย่งตอบ ตอบอะไรนักเรียน ตอบนี้ครับ แย่งกูตอบทำไมเอ้ยจด ออกไปแล้วนะบ๊ายบายเออโชคดีโชคดีโชคดี และนี่คือคืนที่เวลาดื่มน้ำในรถ
I forgot. Are you freaking kidding me?
สัตว์
Oh, that's here. Never mind.
ถอยเกียร์เอื้อเฮีย ไปช้อปปิ้งกันเดิมๆเฮ้ยเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวไปช้อปปิ้งแป๊บนึงไอ้เฮียเอ้ยกูโดดทับไปเออ เตะลูกบอลเตะลูกบอลเตะชุบ อ้าวอ้าว กระโดดจับจับไว้จับไว้จับไว้แล้วปล่อยปล่อย กระโดดตูมและนี่คือคุณที่เวลาคุณครูให้การบ้าน เอาการบ้านลูกเอาอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกับกูเอ๊ะไปเลยไปอย่ามายุ่งกับกูเออกูดึงกูดึงกูดึงชิบชิบชิบ
Right? Scooby-Doo, that's just your reflection. Oh.
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าพ่อเนี่ย ที่รักจ๋าแซนด์วิช ฉันรักที่ฉันนะไอ้เหี้ย และนี่คือคุณใน จี ที เอ ห้า แล้วจะหยิบปืนขึ้นมา เออ
Freeze! Gun!
เอาปืนมา
No gun!
ปืนดิ ปืนโอเคได้แล้วไอ้เหี้ยเออ
No gun! Yes!
I came in like a wrecking ball.
และนี่คือผู้หญิงถ่ายรูป กูหิวน้ำ